สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้แอดเมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาไหว้นะคะหลวงพ่อทัมใจนะคะในโบสถ์ลอยนะคะ ในโบสถ์ลอย ก็วัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็เดี๋ยว จะพาขึ้นไปนะคะ ไหว้หลวงพ่อทัมใจในโบสถ์กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโบสถ์ลอยนะคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ แอดเมย์ ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะลืม ก็โบสถ์สีทองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปนะคะก็ ไปชม หลวงพ่อ ทัมใจในโบสถ์กันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นี่นะคะเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ ก็ไปชมบรรยากาศในโบสถ์กันนะคะ ก็ยังเงียบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็บรรยากาศข้างในนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแอนเมย์ขอกราบหลวงพ่อก่อนนะคะ ก็ขอลงคลิปไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะมาไปผ่านด้วยกันนะคะ